สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุขคน เมื่อนี้สิพามา สำรวจราคางัวตลาดนัด อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูเช้าวันที่สามเดือน มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกวันอังคารนะครับพี่น้องเมื่อนี้ นายห้อยนายห่างกับมาหลายนะครับอยู่ตลาดอำเภอศรีบุญเรืองนะครับพี่น้อง ราคานะครับพี่น้องเดี๋ยวเขาไปสำรวจเบิ่งน้ำกันนะครับพี่น้อง เบิ่งแม่ใหญ่ๆงามๆนะครับมันสิถูกส่ำใดนะครับพี่น้องตลาดนี่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเขาไปรับชมน้ำกันได้เลยครับ พ่อนี่แม่ลูก แม่ลูกเท่าไดครับเนี่ย
แม่ลูกผมสิบแปดห้าร้อย
โคมละสิบแปดห้าร้อยเนาะลูกตัวแม่บ่พ่อ
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่นะครับลูกตัวเมียนะครับ เบิ่งนี่คมนี่เท่าได
ผมนี่ราคาเดียวกันสิบแปดห้าร้อยกัน
ราคาสิบแปดห้าร้อยแม่หัวโล้นบ่
หัวโลน
แม่หัวโล้นนะครับ
ลูกกู
ลูกตัวผู้ลูกเพิ่งได้จักอาทิตย์ละ
ลูกลูกได้อันเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่ง
สิได้เดือนหนึ่งเนาะ
ครับ
นะครับตัวนี้ลูกตัวแม่โอ้ลูกสวยทรงลูกสวยลูกงามนะครับ อ่านแม่นี่ก็สิสูงประมาณร้อยสามสิบกว่าเนาะ
เออลูกตัว
นะครับแม่นี่ก็สามสิบกว่านะครับลูกเพิ่นลูกที่ใดล่ะพ่อ
ลูกที่ลูกแรก
ลูกแรกเนาะลูกแรกทั้งสองตัวเนาะ
สองตัว
เอามาสองโคมบ่พ่อ
โอ้โหสามตัวเลยสิครับ
อันนี้สามตัวบ่พ่อนี่
เออ
สามตัวนี่แม่กับลูกบ่
เออผมสามผมสาม
โคมสามนะครับ ลูกน้อยลูกตัวผู้บ่
ตัวผู้
ตัวใหญ่นี่ตัวแม่เนาะแม่สาวนะเปิดไว้
ตัวแม่ เปิดไว้สามหมื่นหนึ่ง
สามหมื่นบาท
อ่า
โอ้ต่อรองได้อีก
ตัวรองละเอียด
ต่อรองได้อีกครับพี่น้องโอ้ยมาเบิ่งเอาน้ำพ่อนะครับพี่น้องนี่
เสียงแข็ง
โอ้ถือแข้งครับพี่น้องนี่
เสียงก็มีคนซื้อ
ตัวงามๆเนาะพ่อเนาะแม่นี่งามนะครับแม่นี่สวยเอาพ่อฝากเบอร์โทรไว้
อันศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดเก้าสี่
เจ็ดเก้าสี่
สามสาม
สามสาม
เจ็ดหก
เจ็ดหก พ่อยังครับ
พ่อจ้อย
พ่อจ้อยมาจากบ้านใดเนาะ
อยู่อัน ยังรอยังร
ย่างรอนะครับเอามาเบิ่งเอาน้ำพ่อนะครับต่อรองได้
ยังรอ
สนใจโทรเข้ามานะครับพี่น้องน้องพ่อเนาะ
ครับ
ครับเอาโชคโชคกันหมานครับพ่อ เบิ่ง เอาสวัสดีครับอันนี้ ตัวผู้ป่ะครับนี่
แม่นครับผมตัวผู้
ตัวผู้นะครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้สิบหกห้าร้อยครับผม
สิบหกห้าร้อยนะครับลูกพ่อใดนอนนี่
ลูกบากันยังอ่ะโลโจ
โรโจนะครับลูกโรโจนะครับลูกโรโจ
ครับผม
อายุจักเดือนแล้วนอน
อายุได้อีกสิบเดือนแล้วครับผม
สิบเดือนเนาะ
ครับ
นี่นะครับลูกโลโจนะครับ
ครับ
อันนี้ตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้สิบหกพันซื้อๆครับ
สิบหกพันนะครับ
ลูกกาเลสหกแปด
ลูกกาเรตหกแปดสิบหกพัน
ครับผม ครับผม
นะครับพี่น้อง สูงกับประมาณร้อย ยี่สิบกว่าเนาะ
ครับผม
อ่ะตัวต่อไป ตัวตัวนี้เนาะ แม่ ตัวนี้นะครับแม่สาว แม่สาวแม่สาว
ท้องแล้วเด้ครับเนี่ย
ท้องแล้วเนาะ
แม่นครับผมท้องแล้ว
ท้องแล้วนะครับพี่น้องแม่สาวตัวนี้อายุจักเดือนแล้วนี่จักปีแล้ว
อายุ สองปีกับสองเดือนแล้วครับผม
สองปีกับสองเดือนท้องแล้ว
ครับผม
ท้องได้จักเดือนเนาะ
ท้องได้สามเดือนแล้วครับ
สามเดือนนะครับท้องกับพ่อใดนอนนี่
ครับ ท้องกับพ่ออันเคฟสามหนึ่งครับผม
เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ
ครับ
ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้เสาหาหาร้อยครับ
สองหมื่นห้าห้าร้อยนะครับก็ต่อรองได้เนาะ
ครับผม ได้ครับผม
ต่อรองได้นะครับลำตัวยาวดีนะครับเบิดแล้วบ่
เบิดแล้วครับ
เบิดเท่านี้เนาะ
ครับผม
นะครับเอา
ครับ
ฝากเบอร์โทรไว้
ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดเก้าแปด
เจ็ดเก้าแปด
หกหกแปดห้า
หกหกแปดห้านะครับ
ครับ
ห้อย
สถาพรครับ
ห้อยสถาพรนะครับพี่น้องแม่งามๆสวยๆโทรเข้ามาเนาะ
ครับ ได้ครับผม
ครับโชคๆกันหมานครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ครับ เอาสวัสดีสวัสดีพ่อ
เออ บ่มีในประเทศไทยเนี่ย
เอาบ่
เออ
จังไหนจะวางสั่นพ่อ
ซื้อสิบสองขายสิบสองห้าร้อยเท่านั้นเนี่ย
อืมบ่
เออ
แม่เดียวนี่ที
แม่เดียวเนี่ยโกโก้เนี่ย
เออแม่เดียวโกโก้นี่เนาะ
เออเออ
เอา
กัดเนี่ยกัดแดงเนี่ย
กัดแดงบ่พ่อ
เออ
กัดแดง
กัดแดงเนี่ย
แม่สาว
แม่สาว
นะครับแม่สาว โอ้นะครับพี่น้องเอา
เออ เนี่ย
เนื้อแน่นๆลำตัวยาวๆ
เออเนี่ยแน่นบึกบึก อยู่รำในห้อยซี่เข้าหัวว่างกันรถ
น้ำห้อยซี่เก้า
เออ
<laughs> ในห้อยซี่เก้านะครับเอาพ่อ
หอยตุนซี่เก้า
ห้อยตุ้นบ่
หอยตุนซี่เก้า
อ๋อซื้อจริงเนาะ
เออ
<laughs> เอาพ่อฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์สาม
เจ็ดสี่ศูนย์สาม
เออ
เอา
วัดกันตุน
โทรเข้ามานะพ่อเนาะ
เออ
ต่อรองได้ครับ
กันตะกี้มันสามหมื่นผุนเด้อเนี่ยงวดตัวเนี่ย
อ่า
กันแต่งวดช่วงสปีดยุ่นสามหมื่นผุนเด้อ
ครับเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้สิบสองห้าร้อย
สิบสองห้าร้อยเอา
เออ
โชคโชคกันหมานขันพ่อ
เออ
ครับอันเนี้ยมาจากตู้มั้นี่
เอามา สองซื้อสาม
สองสี่สามนี่เนาะคู่นี่เนาะนี่เนาะ
ขายสองบ่บ่ คู่นั่นคู่นั่น
อันนี้บ่แม่นบ่
บ่บ่แม่นขายแล้วตัวนี้ขายแล้ว
อัน นี่เท่าใดล่ะขายเท่าใด
ขายแปดพันกัน
แปดพันนี่เนาะตัวละแปดพันเนาะ
จ้า
ตัวละแปดพันอันนั้น อันนั้น
อันนั้นตัวละ อีนี่สิบเจ็ดเนี่ย
ตัวใหญ่สิบเจ็ดเนาะ
จ้าอีนั่นสิบห้า
แม่ท้องบ่
บ่บ่
แม่จามเนาะ ตัวขาวพุ่นสิบ
สิบห้าจ้า
สิบห้านะครับพี่น้อง เอามาเบิ่งเอานะครับ แม่ใหญ่ๆนี่ท้องอยู่บ่ครับนี่
บอครับพ่อสาวครับ
งัวสาวเนาะแม่สาว เบิ่งแม่สาวนะครับ อัน เป็นสายใดนอนนี่เนาะ
สายใดเลยครับเจ้าของเพิ่นเนี่ยผมจับไปเพิ่นเสื้อ
อ่า
สายใดเอะ
ซ้ายได้นอนนี่เนาะแม่ใหญ่ๆงามๆฮะ
สองล้านจ้า ลูกวีโก้สองล้าน วีโก้สองล้าน
ส โอวีโก้ลูกวีโก้สองล้านนะครับ
จ้าหัวสาวแขวน้ำนม
งัวสาวแขวน้ำนมนะครับ
หล่นหัวตะเกิดเนี่ย
พร้อมผสมเนาะ
ใช่จ้าห้องผสมจ้า
อันเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
สี่หมื่นห้าจ้า
สี่หมื่นห้าต่อรองได้
ต่อรองได้จ้า
ต่อรองได้นะครับปานแม่ใหญ่ๆนะครับ อ่ะ ฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งสี่ห้าเก้าจ้า
หนึ่งสี่ห้าเก้า
จ้า
มีตัวเดียวบ่
มีตัวเดียวจ้า
ครับเอาโชคๆกันหมานครับ
จ้า
แดดเพิ่งออกนะครับพี่น้อง แดดเพิ่งออก
ปัญหา
เอามาอยู่บ่ห้อย เอามาอยู่บ่ แม่
คือขายให้ไปปัญหา คือบ่ซื้อ
แม่นี่
ครับผม
แม่สาว
แม่สาวครับ
ปาดตัวงามๆนะครับพี่น้อง อ่าน เปิดไว้เท่าไหร่
ห้อง เปิดไว้เศร้าหกหาร้อยครับ
เศร้าหกนะครับสองหมื่นหกห้าร้อยเนาะ
ผมครับ
สูงหลายไปไหนนอนนี่
สูงร้อยประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดเนาะนะครับแม่สาวนะครับลำตัวยาวดี นะครับอ่ะใส่อีกตัว ซุ้มนี่เนาะนะครับแม่นี่
แม่นี่เปิดไว้สิบเก้าพันครับ
แม่นี่
เก้าพัน
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทบาทนะครับพี่น้องแม่ลำตัวดีๆ
ครับนี่สองตัวละหมื่นเก้าพัน
โอ้สองตัวนี่ สองตัวหมื่นเก้าพันนะครับ
ตัวละตัวละหมื่นเก้าพัน
ตัวละหมื่นเก้าพันบ่
ครับผม
ตัวละหนึ่งหมื่นเก้าพันบ่แม่นสองตัวหมื่นเก้าพันเนาะ
ครับ
นะครับตัวละหนึ่งหมื่นเก้าพัน
อันนี้ท้องแปดเดือนแล้วครับ
ท้องได้แปดเดือนนะครับ ท้องได้แปดเดือน
เริ่ม
ท้องที่ใดนอนอยู่เนาะ
ท้องที่สามครับ
ท้องที่สามนะครับพี่น้อง เบิ่งเอานะครับสูง ร้อยสี่สิบเนาะ
ประมาณนี้ครับ
ร้อยสี่สิบประมาณนี้นะครับ อันแม่สาวนี่กับหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเนาะ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับลำโตยาวสูงร้อยสี่สิบนะครับเบอร์โทรนี้เนาะ
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
สี่หนึ่งสองหกครับ
สี่หนึ่งสองหกนะครับ ห้อย
สมใจครับ
สมใจนะครับพี่น้องแม่งามๆสวยๆสนใจโทรเข้ามาเนาะ ครับโชคๆกันหมานครับ อันนี้แม่ลูกโอ้ยเพิ่นนอน เพิ่นนอนนะครับพี่น้อง
คนตื่นแต่
ลูกเพิ่งออกวัน
ลูกได้เรียนนี่แหละครับ
ลูกได้เดือนเนาะเอา ลูกตัวผู้บ่ลูกบ่ลูกบ่ลูกนะครับ
เรียนร้อยบ่มเจ้าเนาะ
อ่าลูกตัวผู้แม่นะครับ
สิบห้าร้อย
สิบห้าห้าร้อยนะครับพี่น้อง สิบห้าห้าร้อยนะครับ อันนี้ก็
มือเลยครับมืองัวถือจัง
แม่ลูกนะครับแม่ลูกลูกตัวแม่หรือตัวผู้
แม่ลูกลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวเมียนะครับบางลูกคน
สิบเจ็ดห้าร้อย
สิบเจ็ดห้าร้อยนะครับพี่น้อง นะครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่สิบสอง
อันนี้ แม่ลูกลูกตัวแม่นะครับสิบสองเนาะนี่เนาะ
สิบสองห้าร้อย
สิบสองห้าร้อยนะครับลูกตัวแม่นะครับ
เขาทำใจอันของพ่อสั่ง จ้า พ่อตานี่แล้วรู้จักเบิดแต่ว่าเปิดโทรศัพท์ไปโหลดแล้วอี
อันนี้ แม่ สาวบ่
แม่สาวครับ
แม่สาวนะครับ
เก้าพันห้า
เก้าพันห้านะครับพี่น้อง แข้งขานะครับขาดน้ำเลี้ยงจะน้อยไปเลี้ยงเอา นะครับ แม่นี่โอ้แม่นี่งาม
แม่นี่สิบสี่เก้าร้อย
แม่นี่สิบสี่เก้าร้อยนะครับพี่น้อง สิบสี่เก้าร้อยนะครับ
หัวโล้นธรรมชาติ
หัวโล้นธรรมชาตินะครับ อันนี้
นี่แม่ลูกลูกแม่
แม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ
สิบสามเก้าร้อย
สิบสามเก้าร้อยนะครับพี่น้องแม่ ขาดน้ำเลี้ยงลูกก็ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนะครับไปเลี้ยงไปคุณเอาเนาะ
แม่ลูกแรกสวัสดีครับ
งัวลูกแรกนะครับเบิ้ลแล้วเนาะ
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสี่หก
หนึ่งสี่หก
สามสี่ห้าเก้า
สามสี่ห้าเก้า
เพชรเจริญฟาร์ม
เพชรเจริญฟาร์ม โชคโชคกันหมานครับ
ครับ
ครับคลิปนี้มีประมาณสำนีเด้อครับพี่น้องอยู่ตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู ผู้มองหานะครับพี่น้อง อยากได้แม่สาวแม่ลูกนะครับพี่น้องมาเบิ่งเอาอยู่ตลาดนัด ถ้ามาบ่ได้ก็ เบิ่งคลิปอ้ายทิต เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับพี่น้อง ถ้ามักถ้าชอบจังได๋ก็โทรติดต่อ นายห้อยเบิ่งนะครับพี่น้องสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้อ้ายทิตนำเด้อครับพี่น้องสุดท้ายนี้สวัสดีครับ